มีคอมเมนต์หนึ่งลาวแนะนำมาเนาะนี่ อันนี้ก็คือไม้แหย่ ไม้แหย่ ข้อยสิมาถักหางสิงห์แล้วข้อยแหย่แบบนี้ บัดนี้ลาวก็มาคอมเมนต์แบบว่า ถ้ามันมีแบบมีร่อง แล้วสอดเข้ามาเลยอะ คือสิดีเนาะ ลาวว่าคือสิเฮ็ดเร็วกว่านี้ สงสัยลาวสิแค้นใจเวลาข้อยเสียบแล้ว <laughs> เวลาข้อยเสียบแล้วมันเป็นงึกๆ งักๆ มันบ่ลงให้จักเทื่อ ลาวเลยแค้นใจ ลาวเลยมาบอก ลาวเลยมาแนะนำ กะทีแรกข้อยก็คิดอยู่เด้ อันนี้คือแปรงสีฟันเนาะ ทีแรกข้อยคิดอยู่เด้ว่า เฮาต้องเฮ็ดแนวใดนี่แหม เฮ็ดให้แบบว่ามันมีฮูลงจั่งซี้นะ ข้อยก็มีความคิดคือกันอยู่ นี่ อยากให้มันมีแบบว่า ให้มันมีร่องตรงนี้ เวลาเฮาใส่แล้วให้มันสอดลงไปจั่งซี้แหม ให้มันไหลมานำกันนี่แหม ข้อยก็คิดอยู่เด้ ข้อยต้องไปปาดหม่องนี้ให้มันเป็นร่องบ่ โอ้ ก็บ่โฟกัสให้เลยเนาะ นี่ ข้อยต้องมาปาดหม่องนี้ให้มันเป็นร่องบ่ เดี๋ยวข้อยก็มีความคิดอยู่เด้ เวลาสอดแล้วมันสอดยาก แต่ที่จริงมันก็บ่ยากปานใดเด้ แต่ข้อยมันยากนำกล้อง มันสิมีขากล้องแหน่ ข้อยก็ยากนำกล้องข้อยแหน่ <laughs> ก็ข้อยก็สิเว้าแหน่ มันก็เลยคือยากนะ มันก็สิหลงสิลืมไปพร้อม <laughs> คือมันบ่ได้ตั้งใจนะ เว้าอันหนึ่งก็สิลืมอันหนึ่งนะ นี่เวลาข้อยสอดหม่องนี้นะ มันสิสอดยาก ถ้าเฮาบ่เว้าบ่หยังก็ได้ของเขาอยู่ มันก็สิสอดออกมาให้อยู่ นี่ ถ้าข้อยบ่เว้าหลาย ตั้งสติก็สิได้อยู่ <laughs> แต่ข้อยก็มีความคิดคือกัน ข้อยว่าสิเฮ็ดอยู่เด้ เฮ็ดให้มันเป็นร่องแล้วให้มันไหลมาออกมาพร้อมกันนี่แหม ตอนถักหางสิงห์น่ะ นี่ ถ้าเฮาซี้เนาะ ก็เสียบเข้าไปจั่งซี้แล้ว ให้หม่องนี้มันเป็นร่องนี่แหม ข้อยคิดอยู่ ข้อยคิดคือกันอยู่ แต่ข้อยยังบ่มีเวลาเฮ็ด แล้วเวลาเฮาเอาลงจั่งซี้ให้มันไหลมาพร้อมกันกับอันไม้อันนี้เลยนะแหม เดี๋ยวจะมีอยู่นะ แต่ต้องหาวิธีก่อน ว่าสิเฮ็ดแนวใด เพราะว่าอันนี้มันแข็ง แล้วมันน้อยพร้อม หรือต้องใส่อันนั้นบ่เนาะ ใส่อีหยังก็ ใส่เหล็กแหลมแล้วมาปาดลงบ่ ลนไฟได้แหม เออ คืออยู่ เดี๋ยวจะมีการทำอยู่นะ <laughs> ลาวคือสิแค้นใจเวลาข้อยเฮ็ดแล้ว ลาวคือสิลุ้นนำอยู่ให้ลง สิสอดแทงเข้าไปก็สิสอด บ่สอดจั่งซี้ นี่มันก็สิออกบ่คือเก่า มันสิออกไปอีกคนละทางนี่แหม ที่จริงมันก็ได้อยู่ แต่ได้อยู่นะระดับหนึ่ง แต่ข้อยก็ยากทั้งกล้อง ยากทั้งเว้าพร้อม ก็ตั้งใจก็สิได้อยู่ <laughs> ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ ดัดแปลงให้มันเร็วเนาะ เวลาเฮ็ดให้มันนั่น ผลงานเราจะได้เร็วๆ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิมีคิดไว้คือกันล่ะ เดี๋ยวจะมีให้ชมอยู่นะว่าจะทำได้ไม่ได้ หรือผู้ใดมีคำแนะนำก็แนะนำข่อยมาแน่เด้อว่าเขาต้องปาดแนวใด เราต้องปาดยังไง ข่อยว่า ตอนนี้ข่อยมีความคิดคือแบบว่า หาเหล็กแหลมนี่แหละเนาะ มาปาด มาลนไฟแหละให้มันเป็นร่องลงไปจังซี่แหม รอชมนะว่ามันจะทำได้ไหม ถ้าไม่มีคลิปให้ชมแสดงว่าทำไม่ได้ <laughs> อันนี้ก็หน่วยใหม่เด้อนี่ นี่ก็ถักหางสิงห์นะ เป็นหน่วยใหม่นะ เฮ็ดกระเป๋าคือกัน กำลังว่างอยู่คือกัน หน่วยนี้ก็ว่าง